เรื่องนี้น่าสนใจมากหลายคนอาจจะเริ่มรู้สึกว่ากลัวกันสักเล็กน้อยแล้วนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเมื่อประมาณ 11 โมงของวันนี้ศบคนำโดยนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินที่เป็นโฆษกศบค ออกมาเปิดเผยสถานการณ์ผู้ป่วยโควิดประจำวันนะคะก็ไม่ได้มีแปลกผิดแปลกอะไรไปพอเขาบอกว่าผู้ติดเชื้อโควิด -19 ก็มีเหมือนเดิมนะคะในวันนี้แต่ว่าก็นำเข้าไปใน state quarantine ที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือว่ามันมีอยู่เคสหนึ่งที่เดินทางมากับคณะทูตที่ได้รับการยกเว้นตามกฎหมายเป็นผู้ป่วยหญิงนะคะเป็นเด็กหญิงวัย 9 ปีเดินทางมาจากแอฟริกา รายงานตัวเลขเนี่ยรวมๆเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคมไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นในวันนี้เลขของน้องวัย 9 ขวบจะไม่รวมนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าโดยผู้ป่วยเป็นน้องเด็กหญิงวัย 9 ขวบเนี่ยเดินทางเข้ามาพร้อมกับคณะทูตมีครอบครัว 5 คนมีความสำคัญก็คือว่าเดินทางเข้ามาวันที่ 7 กรกฎาคมตรวจเชื้อก่อนเดินทางที่ประเทศซูดานแต่ไม่พบเชื้อนะคะออกเดินทางถึงประเทศไทยวันที่ 10 กรกฎาคมเวลาประมาณ 5:40 ผลคัดกรองไม่มีอาการแต่เก็บตัวอย่างตรวจเนี่ยกลับพบเชื้อทางด้านของคุณพ่อเด็กนำผู้ป่วยเข้าตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งแล้วผลตรวจออกมาก็คือพบเชื้อเหมือนกันที่สำคัญยังพบว่ามีการนำสมาชิกครอบครัวที่เหลือไปพำนักในคอนโดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ วันที่ 11 กรกฎาคมโรงพยาบาลเอกชนพบผู้ป่วยคือน้องเด็กหญิงวัย 9 ขวบเนี่ยเป็นปอดอักเสบก็เลยได้มีการส่งตัวต่อไปยังโรงพยาบาลของรัฐทีนี้ประเด็นที่ศบคพูดคุยกันนะคะก็บอกว่าเป็นบุคคลในวงเล็บ 3 ก็คือคณะทูตบุคคลที่ได้รับการยกเว้นซึ่งทำมาตั้งแต่ต้นเมื่อเดินทางมาถึงเนี่ยก็ให้เกียรติกันในการกักกันในพื้นที่ควบคุมของหน่วยงานต้นสังกัดไม่น้อยกว่า 14 วันทีนี้เขาก็บอกว่าซึ่งเห็นความไม่ตรงกันในแต่ละพื้นที่บางคนกักบางคนไม่กักนะคะเนื่องจากว่าเนี่ยพอมันเป็นเหมือนเคสนี้ก็คือไปพักที่คอนโดก็คือไม่ได้มีการอยู่ใน state quarantine ที่กำหนดเอาไว้ ขณะที่วันนี้อย่างที่บอกไปว่ามีผู้ป่วยรายใหม่ 3 รายในสถานกักกันที่รัฐจัดให้ 1 ใน 3 เคสที่น่าเป็นห่วงเลยก็คือเคสที่เดินทางมาจากอียิปต์ 1 รายนะคะเป็นชาวอียิปต์อายุ 43 ปีมีอาชีพเป็นทหารเดินทางถึงวันที่ 8 กรกฎาคมที่จังหวัดระยองวันที่ 9 กรกฎาคมออกจากโรงแรมบินไปทำภารกิจทางทหารที่ประเทศจีนแล้วก็กลับมาวันเดียวกันแล้วก็เข้าพักที่โรงแรมเดิมที่จังหวัดระยองผลตรวจวันที่ 10 ออกมาปรากฏว่าพบเชื้อโควิด -19 ค่ะแต่ว่าในลูกเรือนะคะหรือว่าแอร์โฮสเตสที่มาในเครื่องบินลำเดียวกัน 10 คนไม่พบเชื้อนะคะจนกระทั่งวันที่ 11 กรกฎาคมผลตรวจออกโดยเจ้าตัวเนี่ยก็เดินทางกลับประเทศไปเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ข้อกำหนดในมาตรา 9 นะคะ ก็จะมีข้อกำหนดคน 11 กลุ่ม คนที่เข้ามาตามภารกิจเมื่อจะต้องเข้ามาก็จะมีที่พักให้ แต่ว่าทหารรายนี้เนี่ยมีการเดินทางไปยังประเทศเสี่ยง ก็อย่างที่บอกไปว่า 6 กรกฎาคมเดินทางออกจากอียิปต์ 7 กรกฎาคมเดินทางจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ไปปากีสถาน วันที่ 8 เดินทางถึงอุตภเปาวันที่ 9 ออกจากระยองไปทำภารกิจทหารที่ประเทศจีน วันที่ 11 เดินทางออกจากประเทศไทยกลับอียิปต์ทีนี้เนี่ยเคสดังกล่าวทำให้มีการพูดคุยกันอย่างมากในที่ประชุมของศบคนะคะ บอกว่าแม้ว่าเคสนี้จะเข้าข่ายข้อกำหนด แต่ว่าเนื่องจากว่าเดิมทีเนี่ยเราได้กำหนดโรงแรมไว้ที่สมุทรปราการ แต่ทีนี้อยู่มาดีๆเนี่ยมันเกิดเปลี่ยนแผนการเดินทางไปลงที่อู่ตะเภา ก็เลยต้องเปลี่ยนโรงแรมไปที่ระยอง ก็เลยเข้าไปคุมเข้มที่โรงแรมดังกล่าวอย่างเข้มงวดนะคะ ทีนี้บอกว่าตอนนี้อยู่ในการควบคุมพื้นที่สัมผัสโรคทุกแห่ง เริ่มมีข้อมูลมาแวบๆว่าจะไปเดินห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองด้วย แล้วก็ยังมีพื้นที่อื่นๆอีก แต่ว่าศบคบอกว่าไม่ต้องตกใจสำหรับเคสนี้นะคะ เพราะว่าอาการควบคุมได้ค่ะ
ต้องการรับรู้ข่าวสารจากเราก่อนใคร เพียงกดปุ่ม See First ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ